สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่อง ยุพินคนทำสวนทำเกษตรเช่นเคยนะคะ วันนี้ยุพินได้จ้างรถแมคโคร มาลอกร่องสวนมาลอกเลนแล้วก็ทำคัน เพื่อ ป้องกันน้ำท่วม ตอนหน้าฝนนะคะ ถ้าทำหน้าแล้งเอารถแมคโครมาทำหน้าแล้งจะดีมากค่ะเพราะน้ำไม่เยอะ การทำงาน ของรถแมคโครก็จะทำงานได้ดีและสะดวก ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะดีมากนะคะ แต่ถ้าทำหน้าฝน รถแมคโครก็ทำงานลำบากนะคะ น้ำเยอะแล้วก็ฝนก็ตก ค่ะเดี๋ยว ไปชมการทำงานของ รถแมคโครที่มาลอกร่องสวนต่อเลยนะคะ ตอนนี้รถแมคโครก็ได้มาถึงสวนและก็กำลังทำงานอยู่อะค่ะกำลังตักเลนขึ้น บนร่องนะคะ รถแมคโครที่ยุพินจ้างมาก็จะเป็นรถแมคโครขนาดกลางนะคะ เจ็ดสิบห้าแรงม้า ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปอะค่ะพอดีกับร่องสวนเลย เนี่ยค่ะ ค่าแรงของรถแมคโคร เขาก็คิด เป็นเส้นนะคะเส้นละแปดร้อย เขาไม่ได้ทำเป็นชั่วโมงค่ะทำเป็นเส้นเพราะว่างาน ทำงานในร่องสวนตักเลนลอกเลนคลุกดินเนี่ยเป็นงานที่ละเอียดค่อยๆทำนะคะ ก็จะทำช้า แล้วก็จะทำละเอียดอย่างเงี้ยค่ะ ยุพินจะอธิบายตามคลิปที่ได้ถ่ายทำมาเลยนะคะเพราะว่าช่วงถ่ายทำที่หน้างานยุพินก็ไม่ได้ อธิบายไปด้วยไม่ได้ใช้เสียงไม่ได้ใช้เสียงไปด้วยค่ะก็เลยมา พากย์เสียงเอาทีหลังนะคะเพราะไม่สะดวกช่วง ถ่ายทำอยู่หน้างานนะคะ การที่ยุพินเอารถแมคโคร มา ลอกเลนหรือว่าตักเลนใส่ร่อง ก็คือช่วง หน้าแล้ง เรือจะวิ่งไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเลนเยอะแล้วก็ร่องน้ำตื้น เรือวิ่งไปก็ติดเลนส่วนหน้าฝนนี่ ร่องน้ำก็เตี้ยไม่สูง ร่องไม่สูงนะคะ ฝนตกมาเวลาสูบน้ำ ฝนตกเยอะ สูบน้ำออกไม่ทัน สูบน้ำออกคลองไม่ทัน ก็ทำให้ท่วมร่องสวน พืชผักที่ปลูกไว้ก็เสียหายอะค่ะ กว่าจะสูบออกหมด ก็เลยต้องเอารถแมคโครมาลอกเลน แล้วก็คลุกดินขยงดินขึ้นให้สูงอะค่ะ การเอารถแมคโครมามาลอกเลนนี่ก็มีประโยชน์ มีข้อดีหลายอย่างนะคะ ข้อดี ก็คือร่องน้ำร่องน้ำที่ตื้น ก็ลึก ร่องสวนที่ไม่สูงก็สูงขึ้นมานะคะ แล้วก็ดินที่แน่นจากที่ไม่ได้ไถมาหลายปี ปลูกผักอย่างเดียว พอเราเอารถแมคโครมาขยงอย่างเงี้ย ดินก็ไม่แน่น ดินก็โป่งร่วนซุย ปลูกผักก็งามนะคะ ดินเลนที่เราตักขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็มีแร่ธาตุเยอะ เพราะเลนมีความอุดมสมบูรณ์ของแร่ธาตุต่างๆ เป็นปุ๋ยในตัว พอเราเอาขึ้นมาคลุกเคล้าเข้ากับดินแห้งอย่างเงี้ย ปลูกผักไปก็งามอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มีข้อดีหลายอย่าง ส่วนใหญ่ชาวสวนที่อำเภอหนองเสือเนี่ย เขาจะไม่ค่อยเอารถไถมาพรวนดินตีดินบ่อยอะค่ะ ไม่เหมือนพื้นที่ราบ เพราะว่าเป็นร่องสวน ความสะดวกในการเอารถมาทำบ่อยๆ มันก็ทำให้ดินทลายลงนะคะ ทำให้ร่องสวนพัง และอีกอย่างหนึ่งรถไถหรือรถแมคโครเนี่ย ข้ามร่องก็ลำบาก ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อะค่ะ ก็เลยไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่ จะปลูกผักชุดหนึ่งพอผัก พอรื้อค้างหรือว่าเก็บผลผลิต ขุดตะไคร้อะไรประมาณเนี้ย พอทำเสร็จแล้วก็เคลียร์ที่ปลูกใหม่เลยค่ะ ไม่ไม่ได้เอารถมาไถ นานๆปีสองปี เขาถึงจะเอารถมาไถทีหนึ่งอะค่ะ ส่วนรถแมคโครนี่ก็หลายปีอยู่ค่ะ จนร่องน้ำนี่ไม่สูง เลนตื้น ร่องน้ำตื้น จนเรือวิ่งไม่ไหว วิ่งไม่ได้เนอะถึงจะเอารถมาทำอะค่ะ พอรถแมคโครตักเลนขยงดินเสร็จ ก็จะข้ามสะพานไปทำอีกร่องหนึ่ง ส่วนพ่อบ้านก็รีบนำตะไคร้ที่ทำพันธุ์ไว้แล้วรีบมาปักดำไว้ ถ้าไม่รีบทำเลนที่ตักขึ้นมา ก็จะแห้ง ปล่อยไว้หลายวันก็จะแห้ง ตะไคร้ปลูกลงไปความเสี่ยงต่อการตายก็สูงเพราะดินแห้ง อากาศก็ร้อนด้วยค่ะ พอทำงานที่สวนเสร็จรถแมคโครก็จะมาทำงานที่หน้าบ้านต่อค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการทำคันนะคะทำคันป้องกันน้ำท่วมน้ำล้นค่ะ เพราะฝั่งถนนฝั่งนู้นจะเป็นคลองสิบเอ็ด แล้วก็ทำท่อลอดถนนมาเพื่อระบายน้ำเข้าน้ำออกจากสวนนะคะ ช่วงหน้าฝนจะระบายน้ำออกสูบน้ำออกจากสวนไปลงคลองสิบเอ็ด ส่วนหน้าแล้งจะสูบจากคลองสิบเอ็ดเข้ามาที่สวนนะคะ ก็ต้องมาลอกเลนขึ้น เพราะเลนเยอะ เขาก็ตันทางน้ำที่ท่อนะคะ ไหลไม่สะดวก ก็เลยต้องมาลอกเลนออกจากทางน้ำ แล้วก็ทำคันป้องกันน้ำท่วมช่วงหน้าฝนนะคะ จะทำไว้ตั้งแต่หน้าแล้งเลย ป้องกันไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าปีกายนี้น้ำท่วม น้ำล้นกลับมาเข้ามาในสวนแล้วเข้ามาในบ้านนะคะ คลิปที่ยุพินได้ถ่ายทำวันนี้ก็จะเป็นคลิปของการจ้างรถแมคโครมาลอกร่องน้ำแล้วก็ทำคันป้องน้ำท่วมนะคะ ได้ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมอย่างละเอียดเลยค่ะ ถ้ายุพินอธิบายไม่ละเอียดท่านผู้ชมงง ก็ยุพินก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สอบถามได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามให้ยุพินด้วยนะคะ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ